เทศบาลเมืองศรีราชาประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนครับ นายประภัสเจริญสันติสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาเป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนงศักดิ์พวงน้อยปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ในที่ประชุมครับมีการรายงานอุบัติเหตุทางถนนในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาและโครงการป้องกันอุบัติเหตุในท้องถนนเช่นโครงการอบรมขับขี่ปลอดภัยโครงการความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่เทศบาลสวมใส่หมวกนิรภัยระหว่างขับขี่จักรยานยนต์การอำนวยการจราจรหน้าโรงเรียนในช่วงเช้าและเย็นการตั้งจุดบริการในชุมชนต่างๆ โดยร่วมกับผู้นำชุมชนและอปพร.เพื่อกระตุ้นให้คนในชุมชนปฏิบัติตามกฎหมายรวมถึงรายงานปัญหาและความต้องการของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ซึ่งในที่ประชุมครับก็ได้รับเรื่องและก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกสำรวจพื้นที่ถึงความต้องการของชุมชนนั้นๆเพื่อที่จะเร่งดำเนินการให้เรียบร้อยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน